การดำเนินชีวิตของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เป็นแบบฉบับเป็นแบบอย่างให้แก่ชาวไทยเราได้อย่างสมบูรณ์อย่างยิ่ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของพวกเรานั้น พระองค์ไม่ได้เอาโลกไม่ได้เอาประเทศนู้นประเทศนี้มาเป็นเกณฑ์มาเป็นประมาณ ว่าจะต้องไปแข่งขันต้องมีตึกรามบ้านช่องมีวัตถุอะไรตัวอะไรใหญ่โตมากมายไก่กองแล้วคนจะมีความสุข พระองค์ไม่ได้มองอย่างนั้น พระองค์มองมาถึงพระองค์เอง มองมาถึงสภาพแวดล้อมในบ้านในเมืองของพระองค์เอง พระองค์เอาความพอดีเอาความสุขตรงนี้ เอาตัวของพระองค์เองเป็นเกณฑ์เอาครอบครัวของพระองค์เป็นเกณฑ์เอาประเทศชาติของพระองค์เป็นเกณฑ์โดยไม่ต้องไปเอาบุคคลอื่นมาเป็นเกณฑ์เป็นประมาณของพระองค์ เพราะฉะนั้นพระองค์ก็สร้างโครงการพระราชดำริเอาตามความสามารถหรือเอาความเหมาะความควรของพระองค์ เช่นว่าประเทศของเราเป็นเกษตรกรรม พระองค์ก็ทรงบำรุงความพัฒนาเกษตรกรรม ให้มีความเจริญงอกงาม หรือมีความทันสมัย เพราะฉะนั้นถ้าหากพวกเราเอาตัวเราเองเป็นเกณฑ์ดังเช่นในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เอาสภาพของพระองค์เป็นเกณฑ์เอาสภาพประเทศชาติของพระองค์เป็นเกณฑ์แล้ว ดูความพอเหมาะพอควรของตนเอง แล้วทำจนสุดความสามารถของตนเองแล้ว นั่นแหละจะนำมาซึ่งความสุขความเจริญแก่ตนเองและแก่หมู่คณะต่อประเทศชาติได้อย่างแน่นอน แต่ถ้าหากพวกเราพากันไปเอาสังคมข้างนอกมาเป็นเกณฑ์เป็นประมาณในชีวิตของเราเอง เรามีแต่จะไปแข่งขันหนที่สุดแม้เราจะได้มา แต่ความเป็นอยู่ของเรามีแต่ความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยหิวมีแต่ความเดือดเนื้อร้อนใจมีแต่ความเครียดมีแต่ความกุ้มอกกุ้มใจหนที่สุดความเป็นอยู่ของพวกเรามีแต่การปีนเกลียวซึ่งกันและกันแล้วจะมีความหมายอะไรกับการได้การมีในวัตถุสิ่งของมากมายไก่กอง เพราะฉะนั้น พวกเราชาวไทยทั้งหลายจึงควรที่จะดำเนินชีวิตเดินตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคำว่าเศรษฐกิจพอเพียง ถ้าหากพวกเราศึกษาดูแล้วในพุทธศาสนาเราให้ยินดีพอใจในสิ่งที่ตนมีตนได้ ตามความสามารถของตนเองด้วยความขยันหมั่นเพียรด้วยการทำหน้าที่ของตนเองสมบูรณ์โดยไม่ต้องไปเอาบุคคลอื่น หรือสังคมอื่น มาเป็นเกณฑ์มาเป็นประมาณในชีวิตของเราเอง ชีวิตของพวกเราก็จะมีแต่ความสุขความเจริญเป็นแน่นอนไม่เป็นที่สงสัยเลย ก็หวังใจว่าประชาชนคนไทยทุกท่านทุกคนคงจะดำเนินชีวิตตามพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อความสุขความเจริญของชาวไทยเราทั่วกัน